รีวิวบ้านโมเดิร์นสวยๆ ที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดอยุธยา สวัสดีจ้ะช่างหนึ่ง
สวัสดีครับ
ช่างหนึ่งจ้าบ้านสวยๆ ขนาดนี้มีขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
กว้าง 9 เมตรครับ ลึก 8 เมตร
พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านเท่าไหร่จ๊ะ
72 ตารางเมตรครับ
อิฐให้เป็นอิฐอะไรจ๊ะ
อิฐมวลเบาครับ
หลังคาให้เป็นหลังคาอะไรจ๊ะ
เมทัลชีตติด PU โฟม
ราคาทั้งหมดทั้งมวลจบพร้อมโรงจอดรถเนี่ยจบที่เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้ตัวบ้านอ่ะล้านหนึ่งได้แบบนี้เลย ลงรถอีก 70,000
รวมทั้งหมด1,70,000 บาท
ใช่ครับเผื่อ
ช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างจ๊ะเนี่ย
มีภาคใต้ไม่ไป นอกนั้นไปหมดเลย
นอกนั้นไปหมดเลย สนใจขอเบอร์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
0961707544 ครับ
มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ เริ่มต้นของตัวบ้านก่อนขนาดหน้ากว้างยาวเท่าไหร่นะจ๊ะ
9 เมตรครับ
9 เมตร ลึกลงไป
8 เมตร
8 เมตรนะครับ หลังจากนั้นนะฮะมาดูโรงจอดรถกันก่อน
ครับ
โรงจอดรถมีพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่จ๊ะช่างหนึ่ง
กว้าง 4 เมตร ยาวไป6 เมตร 50
4 เมตร 6 เมตร 50 หลังคาให้เป็นอะไรจ๊ะ
ใช่ครับ PU โฟมเลย
ราคานี้ได้บัวรอบบ้านหมด
ใช่ครับ
อิฐเป็นอิฐมวลเบาเสาหล่อ
ใช่ครับ
ราคานี้รวมเข็มไหมจ๊ะ
ไม่รวมเข็มเจ้าของบ้านเขาตอกเอง
หน้าต่างให้เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย
แบบสั่งตัดครับ
สั่งตัดทั้งหมดตัวบ้านยกพื้นเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ ถ้าเอาพื้นดินเลยก็ประมาณ50 55
55 เซนระยะการก่อสร้างกี่เดือนครับช่างหนึ่ง
ครับ อันนี้ประมาณ 5 เดือน
5 เดือน ราคานี้มีฟุตบาทรอบบ้านให้
ใช่ครับ
บันไดขึ้น3ขั้น
ใช่ครับ
อย่างงานสีเนี่ยเราให้เป็นสีของอะไรจ๊ะเนี่ย
อันนี้ ถ้าผมจะไม่ผิดจะเป็นของเบเยอร์มั้ง
เบเยอร์ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ไหมจ๊ะ
ใช่ครับใช่
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ใช่ก็เกรด10 ปี
ตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
อันนี้เจ้าของบ้านเลือกให้ลายเนี่ยปูงี้ไอ้ลายนี่ปูตรงนี้
คือเราจะมีบัวแล้วก็เราจะมีลวดลายให้ลูกค้าเลือก
ลูกค้าเขาเลือกเอง
เลือกเองได้ตามใจเลย
ใช่ครับ
แบบบ้านเรามีให้ลูกค้า
ใช่ครับ
แบบบ้านสร้างบ้านกับช่างหนึ่งฟรีไหมจ๊ะ
ฟรีครับแต่ผมต้องเก็บค่าแบบก่อนแล้วไปหักออกตอนงวดแรก
โอ้โหดีมากๆคุณผู้ชมหลังจากนั้นบันไดขึ้นไปหน้าบ้านใครเป็นคนเลือกลายจ๊ะ
เจ้าของบ้านหมดเลยครับ
ขึ้นมา3ขั้นเข้ามาเราจะเห็นประตูไม้แล้วก็ดีไซน์ตรงเนี้ยก็คือเจ้าของบ้านเขาดีไซน์ออกมา
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผมคนเขียนแบบออกแบบให้
นะครับ อ๋อเป็นคนออกแบบให้
ใช่ครับ
นี่ฮะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องสีกระเบื้องให้ลูกค้าออกเอง
แล้วเสาช่างหนึ่งเสานี่คือใครเป็นคนเลือกลายกระเบื้องฮะ
เจ้าของบ้านครับ
เจ้าของบ้านเลือกโอ้โหตรงนี้ดีไซน์สวยมากคุณผู้ชมตรงนี้นะฮะเป็นที่นั่งแต่ไม่เหมือนใครส่วนมากจะเป็นปูกระเบื้องแต่อันนี้ช่างหนึ่งดีไซน์ให้เป็นอะไรครับ
ครับ ใช่ครับ เป็นเหล็กแล้วก็อันนี้เป็นอลูมิเนียมลายไม้
อลูมิเนียมลายไม้แล้วก็เป็นเหล็กนั่งช่างหนึ่งลองนั่งให้ชมหน่อยฮะ
ใช่ครับ สบายสบายครับ
นี่ฮะคุณผู้ชมรองรับน้ำหนักได้หมดเลยนะทางด้านนี้นะครับมีปลั๊กไว้ให้กันมี
เผื่อมีมิตรเผื่อมีแบบเอามาตั้งพัดลมหมูกระทะอะไรก็ว่าไป
ได้เลย
แต่ตรงโรงจอดรถก็มีให้อยู่แล้ว
โรงจอดรถก็มีปลั๊กไฟให้นะครับพื้นเป็นกระเบื้องไซส์เท่าไหร่ครับเนี่ยระเบียง
ใช่ครับ อันนี้40 คูณ 40
มีบัวให้
ใช่ครับ
ราคานี้ 1,70,000 บาทได้โรงจอดรถ
ใช่ครับ
ได้ประตูไม้อันนี้เป็นประตูไม้อะไรครับเนี่ย
เอาไม้เนี่ยแข็ง
ไม้เนื้อแข็งนะคุณผู้ชมนี่ได้ประตูไม้แบบนี้เลยนะจริงๆเนี่ยประตูไม้เนี่ยมูลค่าประมาณ
ใช่ครับ ใช่ครับ
50,000
ก็มันแล้วแต่ 30,000 กว่าก็มีมันอยู่ที่เนื้อไม้ด้วยแล้วก็อยู่ที่ความขนาดความกว้างความสูงเลย
อ๋อ ถ้าสมมุติอยากได้เป็นกระจกอลูมิเนียมราคาก็ถูกกว่านี้ลงไปอีก
ใช่ครับ
ก็ตกประมาณ 950,000 อย่างนี้แหละฮะ
มันอาจจะ สักตกสัก960,000 970,000อะไรประมาณ
โอ้นี่นะคุณผู้ชมนะหลังจากนั้นนะครับเดินเข้ามาปุ๊บ
ครับ
โอ้โห สีภายในคือเป็นสีอะไรครับเนี่ย
สีเป็นสีควันบุหรี่ ออกเทานิดๆควันบุหรี่ใช่ครับ
เทานิดๆมีฝ้าหลุมให้
ใช่ครับ
มีไฟซาลาเปา2ดวง
ใช่ครับ
ไฟ LED 6ดวง
ครับ
สีคือเราเลือกได้เหรอฮะในหลุม
ใช่ครับนี่เจ้าของบ้านขอ เอาก็สีภายนอกที่มันเหลือแหละมาทา
อ๋อ แล้วตรงนี้นะครับมีหน้าต่างตรงนี้2บานกระเบื้องไซส์อะไรครับช่างหนึ่ง
อันนี้60 คูณ 60ครับ
มีมุ้งลวดให้
ใช่ครับ
นะครับปลั๊กไฟให้ประมาณกี่จุดครับเนี่ย
ตรงนี้ผมไม่แน่ใจครับกี่จุด2 จุด
ที่ผมเห็นก็ประมาณ
2 3 4 4จุด
4จุดมาถึงด้านนี้เป็นประตูอะไรช่างหนึ่งรีวิวประตูให้ผมชมหน่อยฮะ
ใช่ครับ อันนี้ห้องนอนหนึ่งครับห้องนอนหนึ่ง
ห้องนอนหนึ่งประตูเป็นประตูแบบไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นของ ถ้าจำไม่ผิดเป็นของในที่ผมซื้อที่โฮมโปร
เข้าไปปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมเป็นห้องนอนโอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์อะไรครับเนี่ย
3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร 50
หน้าต่างให้3บาน
ใช่ครับ
บานกระทุ้ง2 ปลั๊กไฟให้กี่จุดฮะ
แล้วก็ 3 จุดเหมือนเดิม
3จุดมีไฟให้5ดวง
ใช่ครับประตูก็กันกระแทก
ประตูมีตัวกันกระแทกให้นะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมเดินออกมา
ใช่ครับ
หลังนี้นะฮะ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวตรงนี้ที่เราเปิดประตูไว้อยู่แล้วโอ้โหเดี๋ยวขอปิดประตูก่อนช่างหนึ่งประตูใครเป็นคนเลือกครับเนี่ย
เจ้าของบ้านเขาเลือกลายมาครับ
สวยมากอยู่ในงบประมาณเลย
ใช่ครับ
FC บูมเอ๋รีวิวบ้านมีเงิน 1,700,000 บาทได้แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ฮะขอเบอร์อีกรอบหนึ่งช่างหนึ่ง
0961707544
พอเปิดเข้ามาโอ้โหคุณผู้ชมสวยมากอะงานกระเบื้องอย่าบอกว่าพี่เจ้าของบ้านเลือกเอง
ใช่ครับ
ขาวตัดด้วยชมพู
ใช่ครับ
นะครับ อย่าบอกว่าได้ rain shower ด้วยฮะ
เหมือนกันเหมือนเดิม
ได้ rain shower ได้เครื่องทำน้ำอุ่น
ถูกต้อง
นะครับชักโครกได้ one piece
ใช่ครับ
มีอ่างแขวนเป็นตู้เฟอร์แบบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับที่สำคัญ
อันนี้ ครับ
ช่างหนึ่งทำไมหน้าต่างระบายอากาศให้บานใหญ่แถมยังให้พัดลมดูดอากาศด้วย
ก็ สมนาคุณให้เจ้าของบ้าน
สมนาคุณให้กับคุณเจ้าของบ้านคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นก๊อกใหม่แล้วแนวใหม่ครับ
ก๊อกใหม่โอ้โหคุณผู้ชมดูดีดีไซน์สวยมากเนี่ยนะฮะนี่แต่น้ำแรงไม่แรงอยู่ที่ปั๊มของเจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
นะฮะมาหลังจากนั้นเราดูห้องน้ำกันไปเสร็จแล้วมีตัว stop ประตูห้องน้ำให้ด้วยห้องนี้เป็นห้องอะไรครับ
ใช่ครับ ห้องนอนสองครับอันนี้ห้องลูกสาวครับ
ห้องลูกสาวโอ้โหเข้ามาเป็นสีชมพูหวานแหววเลยคือสามารถเลือกสีได้กี่สีก็ได้เหรอฮะ
ใช่ครับ ก็เลือกได้พอประมาณอันนี้จริงๆมันสีขาวลูกสาวก็อยากได้สีชมพูผมก็
แล้วสมมติผมเป็นคุณพ่อแล้วผมอยากได้สีเทาในห้องนอนก็ได้
คือในห้องน่ะผมจะให้ประมาณ2ไม่เกิน3สี คือห้องละสีไม่ไหว
นี่ฮะคุณผู้ชมดูของช่างหนึ่งไฟ5ดวงปลั๊กไฟ3จุดหน้าต่าง2บานห้องนอนไซส์ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ อันนี้3 เมตร 50 คูณ 3 เมตร
คุณผู้ชมในพื้นที่72ตารางเมตรนะตัวบ้านนะฮะถือว่าคุ้มค่านะหลังจากนั้นประตูช่างหนึ่งสวยมากเป็นประตูบานเลื่อนเหรอฮะ
ครับบานเลื่อนครับเข้าห้องครัว
ห้องครัวแล้วก็มีห้องอะไรอีกครับด้านใน
มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งพอเข้ามาเนี่ยพื้นกระเบื้องเนี่ยจะเป็นออกสีน้ำตาลแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าไม่เหมือนกันในห้องโถง
ใช่ครับ
คือในห้องครัวช่างหนึ่งให้อะไรกับทางลูกค้าบ้างครับ
คือให้ซิงค์ตามนี้เลย
ซิงค์
ไม่รวมดูดที่ดูดควันกับเตาแก๊ส
ไม่รวม hood กับเตาแก๊สบานซิงค์ให้3บานแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นบานใส่ถังแก๊สบานเปิด2บาน พร้อมถึงอ่าง2หลุมเลยเหรอฮะ
อันสองอันนี้รวมด้วย
นี่ฮะคุณผู้ชมอ่างได้2หลุมแบบนี้ มีหน้าต่างแล้วก็มีมุ้งลวดให้ปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้าเลย
ใช่ครับ อันนี้ใช่ครับใช่ใช่
ก็คือในราคานี้
ใช่ครับ
นะครับแถมด้านหลังก็ยังมีมุ้งลวดอีกทางด้านนี้ก็มีมุ้งลวด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลั๊กไฟให้ไว้ประมาณ4จุดคุณผู้ชมพัดลมนี่รวมไหมฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าจุดครับ
5จุด
พัดลมนี่ไม่ได้รวมนะครับแต่ที่หกจุดแต่ตรงเนี้ยคือพัดลมนี่ไม่ได้รวมอันนี้เขาขอให้ผมเดินสายไฟแล้ว
6 จุด อ๋อให้เราเดินไว้เขาจะติดตั้ง
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นห้องอะไรครับช่างหนึ่ง
อันนี้เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำประตูก็คือเจ้าของบ้านเลือก
ใช่ครับ
สวยมากพอเข้าไปชมภายในห้องน้ำคุณผู้ชมเหมือนกับห้องน้ำรับแขกทำไมเขาถึงไม่เอาห้องน้ำในห้องนอนช่างหนึ่งถามนิดนึง
เออผมก็ไม่แน่ใจเขาบอกมันอาจจะ เผื่ออาจจะอนาคตเผื่อมันจะมีอาจจะมีกลิ่นย้อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับครับแล้วแต่เขาผมก็ไม่
ให้หน้าต่างบานใหญ่
ครับ
พร้อมพัดลมดูดอากาศของมิตซูบิชิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
rain shower เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแล้วก็
เหมือนเดิมครับ
ชักโครก
วันพีช
one piece มีตัวที่วางกระดาษชำระมีอ่างแขวนมี
ใช่ครับ
ก๊อกน้ำกระจกทุกอย่างครบเลยปูกระเบื้องให้สุดถึงฝ้าพร้อมคิ้วสแตนเลสแบบนี้
ครับ ใช่ครับ ประตูมีการกระแทก
สวยๆแบบนี้ช่างหนึ่งรับสร้างที่ไหนบ้างฮะ
ครับ คือ มีภาคใต้ไม่ไปนอกนั้นไปหมดเลย
นี่นะครับอันนี้ออกไปทางด้านหลังช่างหนึ่งถามนิดนึงด้านหลังบันได3ขั้นระบบสุขาภิบาลเราให้เป็นของยังไงครับเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้เป็นบ่อแบบบ่อซึมครับ
บ่อเกิดบ่อซึมมีปลั๊กไฟให้ด้านหลังให้1จุด
ใช่ครับ
นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจช่างหนึ่งขอเบอร์หน่อยได้ไหมฮะ
0961707544 ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ